สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงแก้วไม่มีอะไรทำค่ะ ไม่ได้ทักทายเพื่อนมานานแล้วเนาะ จะเป็นอาทิตย์แล้วอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยอาทิตย์แล้วค่ะอาทิตย์กว่าแล้วเนาะ เป็นอาทิตย์เนี่ยค่ะได้ให้ดูว่าหญิงแก้วจะมาย้อมผมค่ะ ใช้ของ Nice and Easy นะคะ หญิงแก้วจะย้อมเองค่ะ นี่ให้ดูผมขาวค่ะ เดี๋ยวจะหาว่า ไม่โชว์ความ น่าเกลียด นี่ค่ะดูขาวขาวทั้งหัวเลยค่ะ ดูด้านนี้ ด้านนี้ นะคะเนี่ยหญิงแก้วนี่แหวก นี่ตรงนี้เห็นชัดกว่าเนาะนี่ค่ะดูความขาวเนี่ยค่ะนี่ก็ ไม่มีอะไรจะต้องมาหลบไม่ต้องมาอายกันเนาะเอากันแบบง่ายๆเลยค่ะ อันนี้หญิงแก้วก็เอามาแล้วนะคะ ก็มีตัวหนึ่งก็ผสมเข้ามาอย่างตัวนี้แล้วค่ะ อันนี้ก็ ผสมน่าจะได้ที่แล้วเนาะ เนี่ยผสม เชคไปพักหนึ่งแล้วค่ะ นะคะ ก็ ของ Nice and Easy มันก็มีตัวนี้นะ ก็มีหลอดอีกหลอดหนึ่งค่ะ หญิงแก้วที่เอามาเปิดไอ้เบอร์1แล้วก็มาผสม เอาเบอร์2แล้วก็มาผสมกับไอ้นี้นะคะ แล้ว ก็มีตัวนี้ให้อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น conditioner นะคะ ก็เราก็มานี่เลยค่ะ มาแหวกเลยค่ะ เอาอย่างนี้เลยเนาะ เอาสดๆเนี่ยนะ เอาตรงๆนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ เอาเลย เนี่ยหญิงแก้วไม่ได้ทำมานานแล้วค่ะ เพราะว่า ไอ้ล็อกดาวน์ด้วย ไม่ได้ไปไหนด้วย แล้วก็เลย ไม่อยากจะทำค่ะ ไม่อยากให้เคมีมันมาอยู่บนหัวเนาะ ก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงได้ก็พยายามจะหลีกเลี่ยงค่ะ อันนี้แต่ว่า รู้สึกเยอะมากค่ะ นี่ก็ไม่รู้ว่าหลอดนึงเนี่ยจะพอหรือเปล่านะ หญิงแก้วก็ไม่รู้ก็จะเอาแต่แค่หน้าๆนี้แล้วกันนะคะ ให้แฟน ไปซื้อมาให้ค่ะ บอกเขาว่าสีน้ำตาล เขาก็นี่เลยเอาไอ้นี่เลย medium brown เราอยากได้ brown ธรรมดามันจะได้เข้มมาหน่อย เขาก็ยังเอา medium brown มาให้เราอีกค่ะ ก็เลย ทำไงได้ แฟนซื้อมาแล้ว ก็เลยต้องใช้ค่ะ เพราะว่าไม่ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่า มันดูแย่มากอะค่ะ ดูรับตัวเองไม่ได้แล้วค่ะ ก็เลย เนาะเลย นะคะ เดี๋ยวก็เอาช่วงตรงนี้ก่อน เอาที่มันเด่นๆก่อน แล้วก็ถ้าน้ำยาเหลือแล้วเราก็ไปส่วนอื่นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดน้ำยาไม่พอค่ะ ถ้าลักษณะอย่างนี้มันน่าจะต้องใช้2หลอดแล้วมั้งเนี่ยแก้วว่า ก็แค่โคนนะคะ ก็ นะคะ เอาแค่นี้ก่อน เอาตรงที่เยอะๆก่อนค่ะ นี่ก็ สุดยอดค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่า ของเรารู้สึกว่าผมขาวเราเยอะมากค่ะ หญิงแก้วไม่ได้ย้อมมา กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้ค่ะ แหวกไปค่ะ เอานิ้วก้อยแหวก แล้วก็ โอ้ มีทุกจุดเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยเนี่ย ไม่มีทุกจุด วันนี้คงจะได้แค่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ คงไม่ได้ไปถึงข้างหลังเนาะ เพราะว่ามันเยอะมากค่ะเนี่ย แล้วก็ บางผมขาวบางเส้นนี้ก็ดื้อด้วยนะคะ ดื้อแบบไม่ยอมดำอะค่ะ ยื้อย้อมไปแล้วก็ไม่อยู่เนาะ ไม่ติดค่ะ มีผมดื้อด้วยค่ะ โอ้ตายแล้วจะหมดแล้วค่ะเนี่ย ตรงนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ด้านนี้ค่ะ จะต้องเน้นเพราะเราแหวกผมด้านนี้เนาะ แล้วก็ไงก็ ตรงนี้ก็ขาวเยอะเหมือนกันค่ะเนี่ย ขาวตึมไปหมดแล้วค่ะ มีแต่ผมขาว อ่ะ เหมือนจะหมดแล้วค่ะ ดูสิ อ่ะ ต้องพยายามค่ะ เพราะว่ากลัวจะไม่ทั่วหัว เต็มไปหมดแล้วค่ะเนี่ย ผมขาว ถ้า อะไรคะ ถ้ามีผมขาวแล้วก็รู้ได้แล้วค่ะว่าสังขารนี้เขาก็จะเอาคืนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีแต่จะแย่ลงเนาะชีวิตคนเรา มันไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วค่ะ มีแต่จะแย่ลง เพราะฉะนั้นก็ ใครที่ผมขาวก็ปลงได้ก็ปลงไปนะคะ ว่าอะไรทุกอย่างมันไม่มีอะไรยั่งยืน นะ ก็ให้มาแล้วตอนนี้เขากำลังจะมาเอากลับแล้วค่ะ เนี่ย แฟนชีบอกมาหลายรอบแล้วว่าโอ้ยูผมขาวแล้วนะ เมื่อไหร่ยูจะย้อมผม เราก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ค่ะ <laughs> เราก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เรื่องของเรื่องไม่ได้ค่อยไปไหนด้วยเนาะแล้วช่วงนี้อากาศหนาวด้วยค่ะออกไปข้างนอกเราก็ใส่หมวก เราจะไปตรงไหนไปเจอใครเราก็ไม่ได้เจอใครแล้วเนาะเราไปก็แค่ไปออกไปเดิน ออกไปเดินออกไปเดินเราก็ใส่หมวกตลอดก็ไม่มีคนเห็นค่ะพอไม่มีคนเห็นก็ เป็นโอกาสของเราเลยค่ะที่จะ ไม่ย้อมผม ผมมัน มีเยอะค่ะทุกจุดเลยเดี๋ยวนี้หญิงแก้วข้างหลังก็คงจะเต็มเหมือนกันแต่เรามองไม่เห็นสิ่งไหนที่เรามองไม่เห็นเราก็ไม่เป็นทุกข์นะคะ ก็ฉะนั้นก็เหมือนกับการที่ว่า ใครจะว่าเราเหมือนคนที่คนแก่ก็บอกว่าใครจะนินทาใครจะว่าเราไม่ได้ยินเราก็ไม่เป็นทุกข์อันเดียวกันค่ะอันนี้ผมงอกอยู่ข้างหลังเราไม่เห็นเราก็ไม่เป็นทุกข์ เนาะเราก็เอาแค่ ข้างหน้าก็พอที่เราเห็นเห็น ไอ้ที่เราไม่เห็นเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสมัน ไม่ต้อง ไปอะไรกันมาก เสื้อตัวนี้ค่ะหญิงแก้วใส่สำหรับ ย้อมผมโดยเฉพาะค่ะ ถ้าเรารู้สึกเราเอาไปให้ไปจ้างเขาย้อมอะค่ะมันจะอยู่ได้นานกว่าที่เราย้อมเราย้อมเองเนี่ย มันจะไม่ค่อยอยู่ค่ะไม่รู้เราไปย้อมไม่รู้เขาใส่น้ำยาอะไรให้ก่อนหรือยาเขาอาจจะแรงหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะมันอยู่ค่ะมันอยู่ติดทนเลยค่ะจนกว่าผมใหม่เราจะออกมานะมันถึงจะขาวแต่อันนี้ถ้าเราย้อมเองอย่างเงี้ยค่ะบางทีผมใหม่ยังไม่ออกมาค่ะผมเก่าที่เราย้อมเนี่ย มันก็หายไปแล้วค่ะมันเป็นจางๆเริ่มจะเป็นจางๆเหมือนสีมันจะออกไปอะค่ะ เอา อันนี้ปัดนะ อันนี้เขา อันที่ว่าสำหรับแปรง ที่เขามาย้อมโคนนะคะที่เขาให้มาหญิงแก้วก็เก็บเอาไว้ค่ะเอามาเก็บไว้ย้อม พอช่วงไหนที่เราตวัดใช้มือไม่ตวัดไม่ได้เราก็ใช้แปรงตัวนี้ตวัด นี่ค่ะผมขาวเยอะค่ะ ลองมาดูกันนะคะตอนเสร็จค่ะจะเป็นยังไง ก็จะขี้เรแค่ไหนก็ ดูเอาเองเลยค่ะงานนี้เลยค่ะ นะคะก็จะหมดแล้วค่ะเนี่ยดังปิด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 อย่างนี้ก็แปลว่าจะหมดละ ก็หญิงแก้วก็พยายามเน้นแต่ข้างหน้านี่เลยค่ะ เพราะว่า มันเยอะคงจะแดงออกมาคงจะแดงน่าเกลียดเหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ นะคะไอ้ตรงที่ปลายๆค่ะที่ขาวเนี่ยเราจับไม่ถึงนะคะ จะต้องไปให้เขาย้อม แต่เราก็ไม่อยากไปนะคะ ช่วงนี้ ก็โควิดด้วย ก็ ถ้าไหนย้อมได้ก็ทำได้ก็พยายามจะทำเองค่ะ ช่วงนี้ไม่อยากให้ใครมา วุ่นวายอะไรมากค่ะ คงจะเละนะคะ เพราะว่าดูจากการย้อมไปแล้ว ไม่สวยปกติหญิงแก้วจะย้อมสวยนะคะ จะไม่ติดหน้าอย่างนี้นะ แต่วันนี้ รู้สึกจะ เละตุ้มเป๊ะหมดค่ะ เน้นตรงไรผมเนี่ยค่ะ มันไม่ค่อยติดค่ะ เราก็เลยเน้นมาเยอะเกินมันก็เลยมาโดนเนื้อเรา โดนผิวเรา เพราะว่าถ้าไม่ให้โดนผิวอีกไอ้ไรผมก็ไม่ติดอีกค่ะ ก็ลำบากอีก ก็เลยจะต้องยอมให้โดนผิวเรา เพราะว่าจะได้เก็บไรผมไปให้หมด นะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะ ได้อย่างก็จะต้องเสียอย่างเนาะ ถ้าอยู่เมืองไทยก็สบายไปแล้วค่ะ เมืองไทยไม่ต้องสระผมเอง ไม่ต้องย้อมผมเอง อยู่ที่เมืองนอกอะไรที่ เราทำเองได้ก็ทำนะคะ มันก็ประหยัดไปเยอะค่ะ นะคะ แค่ไปย้อม ผมทำผมนี่ก็เดือนเดือนนี่ก็ประหยัดไปเยอะเลยค่ะ ถ้าเราทำเองได้ เพราะที่นี่อะไรทุกอย่างมันก็แพง เนี่ย จะเอาหน้าให้มันได้ก่อนค่ะ ให้มันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเติมเอาข้างหลัง ตอนนี้ก็ ข้างหน้าน่าจะพอแล้วเนาะ นี่หญิงแก้วก็จะชโลมใส่มือแล้วค่ะ จะไปชโลมด้านหลังละ จะผสมไปข้างเอาที่ทำได้นะคะ หมดแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาไว้สัก 20 นาที 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาล้างกันค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่า เป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกัน นี่ค่ะเพื่อนๆไปอาบน้ำมาสระผมมาแล้วนะคะก็ประมาณนี้เลยค่ะนี่สีมะฮอกกานีค่ะแดง เปิดให้แฟนดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสีที่ยูซื้อมามันผิด อันเนี้ยมะฮอกกานีมันก็สีแดงแล้วยิ่งเป็น medium ด้วย medium mahogany brown นะคะก็เลยดูสีค่ะ นะคะแล้วแฟนว่าไงรู้ไหมคะแฟนหัวเราะใหญ่เลยขำก็บอกว่าอย่างนี้แหละคนแก่มีอายุผมเขาก็จะมีเป็นสีสี คนแก่มีอายุเธอเห็นไหมคนแก่มีอายุทั่วไปอ่ะผมเขาก็จะเป็นสีสีอย่างนี้แหละบอกอย่างนี้ มันก็ แทนที่แบบว่าจะขอโทษหรือว่าจะอะไรก็พูดเป็นให้ตลกเข้าไปอีกก็เลย บางทีนะคะคนเรา ถ้า จริงๆอ่ะหญิงแก้วไม่ยอมก็ได้ค่ะแต่ก็อยากจะยอมให้แฟนเห็นนะคะว่าเนี่ยมันไม่ใช่สี เขาก็บอกว่าพอเราบอกว่ายูซื้อสีมาผิดนะเขาก็บอก มันไม่ผิดนี่ก็ brown เราก็บอกใช่เราบอกให้ซื้อน่ะมัน brown เฉยๆฉันไม่ได้บอกว่า light brown dark brown อะไรอย่างเงี้ย mahogany brown อะไรฉันไม่ได้บอกนี้ฉันบอกว่าต้องการ brown เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ฟังค่ะคือคนจะเถียงเนาะก็จะเถียงอยู่นั่นแหละหญิงแก้วก็เลย เขาก็บอกว่ามันก็ brown เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหญิงแก้วก็เลยมาย้อมซะให้เขาเห็นไปเลยเนี่ยว่ามันออกมามันเป็นอย่างนี้บางครั้งคนเราถ้าเราบอกไปเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่เชื่อเรานะเขาไม่เชื่อเขาจะเถียงอันนี้หญิงแก้วก็เลยใส่ให้เห็นไปเลยเขาจะได้ไม่ต้องมาเถียงค่ะบางทีคนก็เหมือนการเรียนการสอนอ่ะบางทีเราก็สอนอยู่แต่ในห้องเรียนเด็กเขาไม่เห็นของจริงนะเขาก็ไม่เข้าใจ เขาถ้าเราเขาออกไปเขาไปเจอของจริงๆเขาก็เข้าใจบางทีเราอธิบายต้นนี้ต้นนี้ต้นไม้นี้ใบมันเป็นอย่างนี้ดอกมันเป็นอย่างนี้เขาก็เห็นแค่ในภาพเนาะเขาไม่เห็นตัวจริงถ้าเราก็พาไปนอกสถานที่ให้เขาเห็นต้นจริงๆอะไรจริงๆเขาก็จะถึงบางอ้อมากกว่าเนาะอันนี้ก็เลยหญิงแก้วก็เลยย้อมค่ะย้อมให้เขาเห็นไปจริงๆเลยเขาจะได้ถึงบางอ้อไม่งั้นเขาก็จะเถียงจะพูดอยู่นั่นแหละเขาก็จะไม่เชื่ออยู่นั่นแหละก็เลย ต้องทำให้เห็นจริงๆค่ะจะได้ไม่ต้องมา เถียงจะได้ไม่ต้องมาอะไรกันนะคะ ก็เลยเนี่ยเลยย้อมซะให้เขาเห็นค่ะ นะคะหญิงแก้วก็จะแค่เป่านะคะ เป่าให้แห้งแล้วก็จะมัดเอาไว้ค่ะจะไม่หนีบอะเพราะว่าเราเพิ่งย้อมผมไปแล้วผมเราก็อ่อนแอแล้วเนาะโดนสารเคมีเข้าไปเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราก็จะแค่เป่านะคะเป่าเสร็จแล้วก็ มามัดเอาไว้ค่ะ มัดให้เป่าให้หมาดๆแล้วก็มามัดเอาไว้แล้วมันก็ ผมมันจะนุ่มค่ะหญิงแก้วชอบตอนนั้น นะคะถ้าเวลาจะยืดหรืออะไรอย่างเงี้ยนอกจากหญิงแก้วจะไปธุระไหนที่มันดูดีหน่อยสำคัญหน่อยหญิงแก้วก็จะยืดผมนิดนึงแต่ถ้าไม่ได้ไปไหนหญิงแก้วก็จะเป่าธรรมดาแล้วก็ไปให้มันเป็นลอนนิดนิดนิดของมันตามเรื่องของมันไปนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ พอแห้งมาแล้วอันนี้มันยังเปียกอยู่ค่ะเดี๋ยวจะมาเป่าดูแล้วดูตอนแห้งเนาะ แค่นี้พอแล้วค่ะหมาดๆเดี๋ยว มาหวี แล้วก็มามัดนะคะมามัดเป็นจุก ให้มันแห้งของมันไปเองค่ะ จะบอกเพื่อนๆว่าคน ส่วนมากเลยนะคะคนที่อยู่เมืองนอกอะค่ะเขา ไม่ค่อยได้ไปสระผมที่ร้านหรอกนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ไปย้อมผมอะไรบ่อยๆที่ร้านไม่ได้ไปตัดผมอะไรมากมายหรอกค่ะเพราะว่า เขาก็อยากจะประหยัดเนาะค่าตัดมันก็แพงนะคะก็ ส่วนมากแล้วเขาก็ ถ้าย้อมผมนะคะส่วนมากคนก็จะย้อมผมเองกันนะคะที่นี่เขาไม่ค่อยมีใครไปจ้างเขาเท่าไหร่ค่ะ นะคะถึงว่ามัน ไม่ใช่แต่ว่าเราจนนะคะเราก็เลยไม่ได้ไปคนที่เขารวยกันเขาก็ย้อมเหมือนกันค่ะเขาก็ย้อมเองเหมือนกันค่ะ ก็เหมือนว่าเมืองไทยเรามันร้านทำผมคงจะเยอะด้วยเนาะแล้วก็คนไทยก็เหมือนติด อะไรอะติดการทำผมการไปใดการไปทำที่ร้านนะคะก็เลย มันอาจจะสะดวกแล้วก็คนที่เมืองไทยเงินเขาคงจะคล่องด้วยเนาะหามาง่ายได้ง่ายใช้ง่ายคล่องตัว ทีนี้บางทีคนเมืองไทยเรามาเนี่ยเราก็เห็นเงินน่ะเนาะเห็นเงินของที่นี่แล้วเราก็ไปเปรียบเทียบกับเงินไทยเราก็โหเงินขนาดนี้ถ้าเปรียบเป็นเงินไทยเราก็ได้ตั้งขนาดนี้บางทีหญิงแก้วก็เสียดายนะคะเพราะเงินเห็นว่า มันก็ตั้งเยอะนะก็เสียดายที่จะไปทำถ้าเราเก็บ เป็นเงิน เราแลกเป็นเงินไทยเราก็ พอมันนึกถึงแล้วเราก็เสียดายเนาะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้รวย อันไหนที่ประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะ ทำ เราจะได้ มีเงินเก็บมีเงินอะไรไว้ใช้ตอนแก่มั่งค่ะถ้าเราใช้เงิน สุรุ่ยสุร่ายมากนะคะเงินมันก็หมดนะคะเพราะเราก็ไม่ได้ทำงานอะไรนี่ให้ดูค่ะ เนี่ยอาจจะมืดนิดนึง ก็ อันนี้มันเริ่มมืดแล้วนะคะมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็ cover ใช้ได้อยู่ค่ะแต่ก็ยัง เห็นเป็นแดงๆอยู่เมื่อกี้แดงน่าเกลียดค่ะแต่พอตอนนี้มาก็มันก็บังๆกันไปก็มองไม่ค่อยเห็นก็ อ๋อนี่เห็นตรงนี้ค่ะเยอะมากเลย แดงมากเลยแต่ว่า ตอนนี้มันเห็นไม่ชัดอะค่ะเดี๋ยวไปโดนแดดอะค่ะถ้าโดนแดดแล้วเราก็จะเห็นชัดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างหลังนี้สภาพเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวต้องให้ไปดูให้ไปโดนแดดก่อนนะคะ ก็ เนี่ยค่ะเพื่อนๆอันไหนที่ เราทำเองได้เราก็ทำเนาะ เรา ตอนแรกหญิงแก้วก็ย้อมผมเองไม่เป็นนะคะนี่เพื่อนเขาก็บอกเขาทำเอง เขาก็เลยย้อมให้เราดูว่าย้อมอย่างนี้อย่างนี้อ่ะแล้วหญิงแก้วก็มาย้อมเองค่ะพอมาย้อมเองอ่ะย้อมได้ตอนแรกใหม่ๆก็ให้ลูกช่วย ให้ลูกทำให้พอหลังๆมานี่ก็เริ่มทำเองนะคะก็คือไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากตอนแรกหญิงแก้วก็อาจจะซีเรียสไปหน่อยกลัวมันจะเปิดหน้า กลัวมันจะไม่ทั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังๆมานี่หญิงแก้วปลงแล้วค่ะก็คือ เรา ไม่ต้อง ไป อะไรมากบางทีมันไม่เสมออะไรนิดๆหน่อยๆก็ช่างมันไปนะคะอย่าไปซีเรียสมันก็เลยหญิงแก้วก็เลย ทำเองนะคะเดี๋ยวนี้ก็เลยเนี่ยค่ะทำได้นะคะมันก็คือมันจะต้องลองผิดลองถูกมามั่งเนาะตอนแรกมามันก็เปื้อนไปทั่วก็ใช้วัสลีนค่ะเมื่อก่อนนี้เขาบอกให้ก่อนจะทำให้เอาวัสลีนมา ทารอบๆนะคะเวลามันเปื้อนแล้วมันก็จะไม่ได้โดนหน้าเรานะคะมันก็จะอยู่บนวัสลีนแล้วมันก็จะออกไปหญิงแก้วก็เอาวัสลีน มาทาถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะแต่สมัยนี้ก็คือไม่ละค่ะถ้ามันเปื้อนนิดเปื้อนหน่อยก็ปล่อยไป ไม่ซีเรียสนะคะก็คือ ก็ไม่ต้องละค่ะ ก็เนี่ยหญิงแก้วก็จะเอายางเนี่ยนะคะมามัด ยางซื้อมาเป็นขวดเลย หญิงแก้วจะก็เอามามัดเป็นป้องๆค่ะเปาะมัดให้มันแห้งนะคะ พอมันแห้งแล้วมันก็จะเป็นลอนค่ะ นี่ค่ะจะมัดเป็นป้องๆอย่างนี้ค่ะเพราะว่าผมหญิงแก้วฟูนะคะพอผมฟูเราก็ จะทำวิธีนี้ค่ะมัดให้มันเป็นป้องๆแล้วให้มันแห้งไปนะพอมันแห้งไปปุ๊บเนี่ยผมอะมันจะไม่นี้ค่ะมันไม่อะไรนะ มันไม่หยิกมากเพราะว่าหญิงแก้วเป็นคนที่ผมไม่มีน้ำหนักเนาะผมไม่มีน้ำหนักแล้วมันก็จะหยิกแล้วผมมันจะฟู ผมมันจะฟูค่ะแต่พอเรามาทำอย่างนี้ปุ๊บให้มันอยู่เป็นป้องๆนะพอมันแห้งไปอะค่ะมันก็เหมือนผมฟูนั้นอะมันจะไม่ฟู เนี่ยค่ะก็จะเอาเคล็ดลับเนี่ยค่ะมาบอก วันนี้ก็เลยมาย้อมผมก็เลยนี่สำหรับคนไม่ได้คิดว่าจะไปปาร์ตี้ไหนไม่ได้ทำอะไรนะคะทำเสร็จแล้วก็อยู่บ้านถ้า ใครที่มีปัญหาเรื่อง ผมหยิกผมฟูนะคะแล้วก็ไม่อยากที่จะมายืดเพราะว่ายืดเนี่ยมันก็ร้อนมากเนาะมันก็ damage ทำให้ผมเราเสียเนาะนี่วิธีนี้ที่หญิงแก้วทำค่ะหญิงแก้วก็จะมามัดเป็นป้องๆเงี้ยค่ะแล้วก็ปล่อยให้มันแห้ง พอมันแห้งปุ๊บ พอผมเราไม่ได้ไปโดน ที่หนีบใช่ไหมคะที่หนีบอะมันหนีบออกมาแล้วมันสวยจริงถ้าสมมติว่าเราจะไปงานก็โอเคเนาะนานๆทีเราก็หนีบไปแล้วก็ผมเราโดนความร้อนจะ damage จะเสียเราก็ไม่เป็นไรเพราะมันไม่มี choice เนาะแต่ถ้าเราไม่ได้ไปงานไหนนะคะแนะนำให้ใช้วิธีนี้ค่ะได้ผลค่ะเพราะหญิงแก้วทำเนี่ยหญิงแก้วจะมามัดเป็นป้องๆอย่างนี้ค่ะแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะคะให้มันแห้งพอมันแห้งปุ๊บเราปล่อยออกมาเนี่ยค่ะมันก็จะนิ่ม ผมเราจะนิ่มจะเป็นลอนนิดๆแล้วก็สวยค่ะผมไม่เสียด้วย นะคะก็เลยเนี่ยค่ะ เอาเคล็ดลับของหญิงแก้วมาบอกเนาะเรามีอะไรเราใช้ได้ผลเราก็อยากให้ทุกคน ถ้ามันป้องมันใหญ่ไปก็เอา มัดอีกป้องหนึ่ง อย่างเงี้ยให้มันเป็นอีกป้องหนึ่ง สั้นๆหน่อย นี่ค่ะ ก็เรามีอะไรเคล็ดลับอะไรดีๆเราก็มาบอกกันเนาะ มันไม่ได้อะไรเนี่ยค่ะ เดี๋ยวหญิงแก้วจะมัดตรงนี้อีกป้องหนึ่ง มัดหลายป้องแล้วค่ะเพราะว่า ถ้าเรามัดแล้วมันก็ ผม เนี่ยค่ะ ถ้ามัดออกมาแล้วป้องไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องไปซีเรียสหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันแห้งออกมาแล้วมันก็จะเป็น ลอนตามป้องที่เรามัดเอาไว้นี่นะคะนี่ สำหรับคน ผมฟูเนาะผมฟูและต้องการให้ผมมันเรียบนะคะมันต้องการผมให้มันเรียบแล้วก็ไม่ต้องไปเป่าอ้อไม่ต้องไป อะไรนะ ไปยืดค่ะ หญิงแก้วจะใช้กันอยากจะมัดช่วงนี้ให้มันแน่นๆหรือถ้าใคร มีหมวกนะคะ ถ้าใครต้องการให้ช่วงนี้มันเรียบค่ะนะคะ ไม่เป็นคลื่นให้มันเรียบนะคะหวีเสร็จแล้วก็มัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาหมวกค่ะมาใส่กดมันไปนิดนึง นะคะ หมวกสำหรับ winter อะค่ะ หมวกไหมพรมอะถ้าใครมีนะคะ เอาหมวก ไหมพรมมาใส่แล้วมัน ก็จะเรียบค่ะ ได้ยังแค่อันนี้ อยากให้ด้านข้างบนนี้มันแน่นๆนะคะ ก็เลยเนี่ย นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพอไปแกะออกมานะคะ ผมเราก็จะหอมด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่ใช้เครื่องหนีบผมนะคะ เครื่องหนีบผมเนี่ยทำให้ผมเรามันเหมือนประมาณมัน burn ใช่ไหมคะมันจะไม่หอม ถ้าอันนี้นะคะ ถ้าเราสระผมเสร็จอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งพอผมมันแห้งเราแกะออกนะคะ ผมเราจะหอมค่ะ จะหอมยาสระผม จะหอมน้ำยานวดผมนะคะ แล้วก็จะหอมไปอย่างนั้นนะคะ หลายวันเลยจนกว่าเราจะสระเนาะ ก็โอเค วันนี้ก็หญิงแก้วก็เอาเคล็ดลับเทคนิคในการ ดูแลผมนะคะสำหรับคนที่มีปัญหา ผมหยักโศก ผมฟูนะคะ แล้วก็ ไม่อยากจะยืดทุกครั้งที่สระผมนะคะ ก็คือวิธีนี้ค่ะ หญิงแก้วใช้และได้ผลก็เลยเอามาฝากนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เอาสาระเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ